สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงอของที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันผิดหวังแล้วก็เสียใจในการซื้อนะคะ หรือว่าเป็นพวก regret buy นะคะ โดยเฉพาะพวกของ luxury ทั้งหลายแหละนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะช่วงนี้นะคะ อยู่บ้านต้านโควิดกันนะคะ แล้วก็วันนี้ตัวเองก็คือเป็น long weekend นะคะ มี สาม วันหยุดติดกันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ หายากมากนะคะ ก็เลยคิดว่าช่วงนี้จะทำคลิปวิดีโอนะคะ เก็บไว้แล้วก็ค่อยๆทยอยลงให้ดูแล้วกันนะคะโดยวันนี้นะคะจะทำคลิปนะคะตามคำขอของเพื่อนนะคะ ที่กรุงเทพเนาะกิฟเนาะถ้าดูอยู่นะคะเนี่ยทำคลิปให้กิฟดูโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่ากิฟเขาถามมาว่าอ่าทำไมโอไม่ทำพวกคลิปที่มันเป็นพวกแถมอย่างเช่นพวกอ่า best luxury buy นะคะอ่าของที่ซื้อมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันคุ้มค่าดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นพวก worst luxury buy หรือว่าเป็น regret luxury buy ก็คืออย่างเนี้ยวันนี้ก็จะทำให้ดูนะคะ แล้วก็พวก top ห้า top สิบ แบรนด์นี่คือทำไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดถึงอ่าของพวกแบรนด์เนมนะคะ ที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเสียดายเสียใจนะคะ แล้วก็อ่าหลาย ๆ ชิ้นก็ขายไปแล้วนะคะ ก็มาดูเลยนะทั้งในหัวข้อที่ตัวเองเขียนดูแล้วลองนึกดูเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน หก อย่างด้วยกันนะคะแต่ว่าจะพูดโดยที่ไม่เรียงลำดับนะคะ ในการเสียดายและเสียใจนะคะ มาพูดถึงของกลุ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของรองเท้าส้นสูงนะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนไม่ใส่รองเท้าส้นสูงในชีวิตจริงเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเซอร์แต่งตัวติดดินมานะคะ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบนะคะรองเท้าส้นเตี้ยอะไรเงี้ยนี่คือแค่เนี้ยนะคะจบนะคะ แต่ว่าที่ซื้อรองเท้าส้นสูงเนี่ยโดยเฉพาะรองเท้าส้นสูงของหลุยส์วิตตองนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยความจริงแล้วสามคู่นะ มีคู่ที่สูงมากๆเลยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วตอนนี้ขายไปแล้ว เนื่องจากว่าไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วนะคะแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ยังมีอยู่ก็คือคู่นี้นะคะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาก็สวยนะ แต่ว่า เขาไม่ถึงกับสูงมากนะคะ คือความสูงขนาดเนี้ยนะแบบเป็น kitten heel ประมาณ สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งเนี้ยยังพอใส่ได้นะคะ แต่ว่าคู่ที่เคยมีมาก่อนเนี่ยรู้สึกเขาจะประมาณ สี่ นิ้ว สี่ นิ้วครึ่งอะไรขึ้นไปนะคะ ใส่ไม่ได้นะคะในชีวิตจริง เหตุผลที่ซื้อตอนนั้นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นกำลังเขาเรียกอะไรต้องมนหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็ทางหลุยส์วิตตองเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเชียร์ขายของนะ โดยที่เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราต้องแบบว่ามีอีเวนต์ของหลุยส์วิตตองนะ นอกจาก you จะมีเดรสแล้วก็ต้องมีรองเท้าหลุยส์วิตตอง จะใส่ส้นเตี้ยไปเดินออกงานอีเวนต์มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องซื้อนะคะ เป็นรองเท้าส้นสูงของหลุยส์วิตตองซึ่งสูงมากนะคะ เดินยากมากนะคะ ก็คือตอนที่เดินไปงานเนี่ยพอโอเคนะ เดินคุยในงานโอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าให้เดินจากที่จอดรถเนี่ยไปถึงร้านนะคะ หรือว่าเดินจากร้านกลับมานี่ก็จะย่องแยงย่องแยงย่องเดินได้น่าเกลียดมากนะคะ คือมันไม่ใช่แนวของตัวเองเนาะ คือตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเราก็ถูกเชียร์ด้วย แล้วเขาก็พยายามที่จะให้เราแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรเหมือนกับ out of my comfort zone อะก็คือไม่ใช่ตัวเรานะคะ แต่ว่าเราก็ทำนะนะตอนนั้นเนื่องจากว่าเรามีอีเวนต์ไปออกนะ เรามีรู้จักกับคนขายหลุยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยซื้อมาใช้นะคะเราก็ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะ ไม่คิดว่าจะไปอีเวนต์ไหนนะคะเราคิดว่ารองเท้าที่มีหลายคู่เนาะโดยเฉพาะเป็นที่คู่ส้นเตี้ยแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นี้นะคะ หรือว่าเป็นอ่า น้องวาเลนติโนอะไรเงี้ยนะคะแบบ kitten heel อะไรเงี้ยนะ อันนี้ยังคงพอใส่ได้นะคะ แต่ว่าสูงขนาดนั้นน่ะ คิดว่าชีวิตนี้ยังไงคงไม่ได้ใส่นะคะแล้วก็ไม่มีประโยชน์สำหรับตัวเองนะคะ ก็ปล่อยให้คนอื่นที่เขาได้ใส่ได้ซื้อต่อเราดีกว่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไม่ขายของมือสองเองนะ เพราะว่าขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจในการตอบขี้เกียจในการแพ็คแล้วก็ไปส่งของนะคะ ตัวเองไม่มีเวลาในชีวิตจริงขนาดนั้นนะคะ ก็จะปล่อยของนะคะที่ร้านมิโอเทอร์ซิโร่นะคะ เดี๋ยวจะ เขียนลิงก์ข้างล่างให้ดูด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจของมือสองนะคะ ชิ้นไหนของซีร่าเนี่ยลองเช็คที่ร้านนั้นดูได้นะคะ กลุ่มถัดมานะคะก็คือ กลุ่มของนาฬิกานะคะ นาฬิกาในที่นี้นะเป็นถือว่าเป็นพวกนาฬิกาแบรนด์เนมนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะ Luxury Brand Name ซึ่งไม่ได้ขายนาฬิกาโดยเฉพาะนะคะ เอาง่ายๆอย่างเช่น Louis Vuitton Watch ซึ่งตัวเองเนี่ยเกือบตกหลุมแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ทันตกหลุมเนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนไม่ได้อินพวกนาฬิกานะคะ เท่าไหร่เลยนะคะอ่าที่ตัวเองใช้อยู่นะก็คือเป็นตัวของ Patek นะ วันนี้ไม่ได้ใส่ <laughs> เดี๋ยววันหลังใส่ให้ดู แต่ว่าตกหลุมมาชิ้นหนึ่ง ออกงานอีกนะคะ เนื่องจากว่าเป็นงานนาฬิกานะคะ คือเวลาออกงานเนี่ย เวลาเราจะไม่ซื้อของเขาเนี่ยมันก็ดูกระไรอยู่นะคะ อย่างที่เขาบอกความจริงเขาไม่ได้เขาเรียกอะไรเขาไม่ได้ push เขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อนะคะ แต่ว่าเวลาเราไปออกงานเนี่ย มันจะเหมือนกับเป็นความเขาเรียกอะไรเกรงใจนะคะ ก็คือซื้อด้วยความเกรงใจนะคะไหนๆเขาก็ดูแลเราดีอะไรเงี้ยเขาก็มา spend time กับเราทั้งงานอะไรเงี้ยนะ เราก็ซื้อช่วยเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ใครจะว่าโง่หรือว่าอะไรก็ช่างนะคะ แต่ว่านั้นคือคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ตอนที่เราอยู่ในแวดวงของ luxury brand นะคะ อันนี้คือออกงานมาเป็นงานของ ทิฟฟานี่ <laughs> ซึ่งตัวเองอะความจริงไม่ได้เป็นคนชอบจิวเวลรี่อะไรเลยนะคะ แต่ว่าไปออกงานของ Tiffany Watch เนื่องจากรู้จักน้องคนขายเป็นการส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยนะ เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำ East West อะไรสักอย่างเนี่ยนะ เดี๋ยวลองจะเขียนให้ดูนะคะ สำหรับตัวเองมันเหมือนกับเป็นนาฬิกาธรรมดาไม่ได้สมราคาของแบรนด์นะคะ ความจริงแล้วพยายามขายต่อนะ แต่ว่าขายไม่ได้นะคะ ขนาด dump ราคาลงมาก็ขายไม่ได้นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้พวกนาฬิกาที่เป็นพวก luxury brand เนี่ยไม่คุ้มนะคะ ไม่น่าซื้อนะคะ ยกเว้นเป็นพวก Patek เนาะ Rolex หรือว่าแบรนด์ที่เขาทำพวกนาฬิกาโดยเฉพาะโอเค อย่างเงี้ยน่าซื้อนะคะ แต่ว่าแบรนด์พวกที่เป็นแบรนด์เนม luxury ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ เป็นหนึ่งใน regret buy ของตัวเองนะคะมาดูกลุ่มถัดไปนะคะ ความจริงแล้วมีชิ้นหนึ่งเลยนะคะ นอกจากตัวเองไม่อินนาฬิกานะคะ ตัวเองเป็นคนไม่อินของเครื่องประดับทองอะไรเงี้ยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็หลงกลมาเหมือนกัน <laughs> อันนี้ทำไปแล้วเนาะคลิปหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของ อ่า lv Fine Jewelry นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นชิ้นซื้อมาด้วยความเกรงใจจริงๆนะคะ เป็นต่างหูนะคะที่ได้จากร้านที่นิวยอร์กเนาะ Fifth Avenue นะคะ ซื้อเพราะความเกรงใจทั้งๆที่ความจริงแล้ววันนั้นเนี่ยบริการเขาไม่ดีเลยนะคะ แต่ก็ซื้อมาเนื่องจากว่าน้องคนขายเราเนาะที่เมลเบิร์นก็พยายามจัดให้เราเป็นคน coordinate ให้เรากับทางร้านที่นิวยอร์กร้านที่นิวยอร์กส่งคนมารับเรา คือความจริงตอนนั้นน่ะมันอินหลุยเนาะมันก็รู้สึกมันสนุกมัน happy ดีนะคะ แต่พอมองกลับไปเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่เสียเวลาที่สุดเลยอะในนิวยอร์กเนื่องจากว่าตัวเองไปเที่ยวนิวยอร์กกับคุณแม่เนาะแล้วก็เสียเวลาหนึ่งวันเต็มๆนะคะ กับการไป store tour ของหลุยส์วิตตองนะมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดที่เราคิดเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือบริการก็ไม่ได้ประทับใจนะคะความจริงแล้วเป็นบริการในการที่เป็น วี ไอ พี store visit เนี่ยที่ เขาเรียกอะไรผิดหวังมากที่สุดนะคะแล้วก็ซื้อมาด้วยความเหมือนกับเกรงใจสุดๆ แล้วเป็นของที่แพงที่สุดตั้งแต่ซื้อมา ในแง่ของการที่แบบไป store visit แล้วซื้ออะไรเงี้ยนะคะ ชิ้นนี้นะคะ อย่างที่บอกประมาณ ห้าถึงหก ประมาณ หกพัน ออสเตรเลียนดอลลาร์นะขณะนั้นด้วยซ้ำอะค่ะ คือใครจะคิดว่า บ้าโง่ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนั้นก็ถือว่าตัวเองเป็นการเขาเรียกอะไรเสียค่าโง่เหมือนกันนะคะ ก็มันซื้อมาแล้วเนาะผ่านไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นชิ้นหนึ่งที่เราคิดว่า เราซื้อมานะคะ เราเป็นสิ่งที่รู้สึกเสียดายนะคะในการซื้อนะคะ กลุ่มถัดไปนะคะก็เป็นเรื่องของพวก limited pieces นะคะ ก็คือเป็นพวก seasonal piece ในแต่ละ collection นะคะ เวลาของกลุ่มนี้ออกมาเนี่ยมันจะเกิดความอยากนะคะ เวลาเราเห็นเขาออกมาอะไรเงี้ยน้องเอเซก็เชียร์นะ แล้วเราก็เห็นภาพในพวกโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหละ แล้วก็เกิดอาการอุ้ยฉันอยากได้อยากได้อยากได้อะไรเงี้ยนะคะ I want it now อะไรเงี้ยนะคะ คือไม่ว่านะถ้าอยากจะซื้อเก็บไว้ถ้าเราชอบจริงๆนะคะ แต่ว่าเท่าที่ตัวเองสังเกตเนี่ยก็คือเวลาซื้อมาตอนนั้นอะณตอนนั้นอยากได้ แต่พอได้มาเนี่ย สนุกนะณตอนนั้นคือมันมีความสุข แต่พอมันผ่านไปถึง season ถัดไป หรือว่าสอง season ถัดไปเงี้ยมองกลับมามันก็ไม่ได้ใช้แล้วเวลาบางทีเวลาเราใส่หรือว่าเราใช้มันดูตลกด้วยซ้ำเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ตกยุคไปแล้วนะคะ กลุ่มที่เห็นชัดเลยนะก็คืออ่าในเรื่องของ catogram นะคะ ตอนนั้นเนี่ยตัวเองบ้ามากนะ catogram คือจะบอกว่าได้มาหลายชิ้นมากอะของ catogram นะคะเนี่ยเห็นไหมมันได้แบบว่ามันหลายชิ้นมากๆเลยนะคะ คืออันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนอกจากนั้นมีเสื้อนี่ค่ะมีเสื้อ catogram นะคะแล้วก็มีผ้าพันคอคือมีหลายชิ้นมากตอนนั้นเขาบอกว่าหายากใช่ไหมคะพอยิ่งเขาบอกว่าหายากยิ่งอยากได้ พอได้มาแล้วก็เย้แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปก็รู้สึกว่า มาใส่ตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่งานหลุยส์วิตตองมันก็ดูเยอะไปไหม monogram กับน้อง catogram นะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเขาคุณภาพดีนะ ready to wear ของหลุยส์วิตตองแล้วก็ไซส์อะไรเงี้ยก็ใส่แล้วสวยนะคะ แต่ว่าก็ถ้ามันไม่ใช่งานหลุยส์วิตตองก็ยังคิดๆอยู่จะใส่ไปไหนดีอะไรเงี้ยนะคะ ของอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่มาให้เป็นตัวอย่างละกันก็คือรุ่นที่เป็นเรียก lv Coons อ่าของตัวเองเนี่ยมีกระเป๋า pouch ที่เป็นอ่าภาพเขียนของแวนโกะค่ะ ซึ่งรุ่นนั้นน่ะเป็นเป็นรุ่นที่คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ชอบเลย ก็จะมีการ anti เยอะมากสำหรับรุ่นนั้นนะ ตัวเองก็ซื้อค่ะเนื่องจากว่าคนขายเชียร์นะคะ เวลาเรารักสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดการว่าอะไรก็ดีไปหมดนะคะ ก็ซื้อมานะคะ คือมันก็สวยมันก็ special จริง แต่ว่าพอมันผ่านเวลาไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือขายไปแล้วนะคะ ร้านมีโอก็คือช่วยขายให้ไปแล้วนะคะ ก็ไม่ได้กำไรอะไรเลยนะคะ ใครจะบอกว่าได้ limited piece มาในอนาคตขายได้กำไรนะคะทั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยขายอะไรได้กำไรเลยนะคะ ก็เป็นบทเรียนนะคะที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ กลุ่มถัดไป กลุ่มนี้นะคะหลายๆคนอาจจะซื้อนะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่น่ารักกิ๊บเก๋นะคะ อันนี้คือแชร์ในแง่ของคนที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะณตอนนั้นคือซื้อเยอะมากนะคะเพราะรู้สึกว่าโอเคเขาเทียบกับหลายๆอย่างของหลุยเนี่ยเขาก็ไม่ได้แพงมากแล้วเขาก็สามารถใช้กับกระเป๋าใบอื่นๆได้น่ารักกิ๊บเก๋นะคะแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะพอเรามีเยอะๆเนี่ยเรารู้เลยว่าของสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งไร้ประโยชน์นะคะแล้วก็ไม่ได้น่าใช้เท่าไหร่นะคะ กลุ่มนั้นก็คือ น้อง bag charm นะคะจะบอกว่ามีเยอะมากของหลุยเนี่ยมีเยอะมากแล้วความจริงก็คือปล่อยขายไปแล้วก็บ้างนะคะแต่ก็มีอย่างบางชิ้นที่แบบว่ายังมีอยู่เนื่องจากว่ามันเป็นตัวอย่างเงี้ยมันเป็น hot stamp นะคะขายก็ขายไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะก็เลยเก็บเก็บไว้อะไรเงี้ยนะใช้หรือเปล่าก็ไม่ได้ใช้นะคะก็ <laughs> เนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งในของที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเสียดายแล้วก็เสียใจนะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับเวลาไปได้ก็อาจจะซื้อแค่สักชิ้นอะไรเงี้ยแต่ไม่ซื้อเยอะๆซื้อทุกแบบคอลเลกชันอย่างที่ผ่านมานะคะก็อยากจะแชร์ให้ดูเป็น อุทาหรณ์ละกันนะคะสอนใจนะคะกลุ่มสุดท้ายนะคะที่สำหรับตัวเองเนี่ยคิดว่าเป็น regret buy เลยนะคะแต่ว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็น a must have นะก็คือต้องมีนะคะ โดยเฉพาะสาวก Chanel นะไม่ได้ว่าแบรนด์ Chanel แต่อย่างใดนะคะส่วนตัวแล้วก็ชอบนะในแบรนด์ของ Chanel นะคะแล้วก็มีกระเป๋าหลายๆใบของ Chanel ที่ชอบนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะที่ คิดว่าสาวก Chanel จะเข้าใจอะว่าเวลาเราเข้าไปถึงในแบรนด์แล้วเนี่ยมันจะถึงจุดหนึ่งที่แบบจะอยากได้ Little Black Jacket นะคะก็คือเสื้อแจ็คเก็ตของ Chanel นะคะ อันนี้คือหนึ่งที่ตัวเองมีนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยตัวเองมีชิ้นที่เป็นอ่า black jacket จากรุ่น Soul Collection ที่เขาบอกว่ามันบางเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างบางของ black jacket เนาะของ Chanel แล้วก็อ่าเบาๆนะคะใส่ง่ายใส่แล้วมันชิคแล้วมันเก๋นะคะ สำหรับตัวเองเนี่ยมันอยู่ที่คนนะนะแต่ว่าจะบอกว่าตัวเองใส่แล้วมันไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ค่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแล้วความจริงเนี่ยจะบอกว่า Chanel Black Jacket เนี่ยเขาแพงมากนะคะราคาไม่ได้เล่นๆเลยนะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดพัน เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะอ่าหรือว่า แปดพัน เหรียญอะไรเนี่ยแล้วก็ตัวที่เป็น Soul Collection เนี่ยก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาเท่าไหร่น่าจะประมาณ ห้าพัน เหรียญซึ่งความจริงนั้นเป็นราคาหลายปีที่แล้วด้วยนะคะ มันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะคะที่ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้นะคะว่าอย่าไปซื้อตามคนอื่นที่เขาบอกว่าควรมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้ใช้หรือว่าเหมาะกับตัวเรานะคะมันเป็นการสิ้นเปลืองนะคะโดยใช่เหตุนะคะมันก็ไม่ใช่น่าเกลียดนะแต่รู้สึกว่ามันอาจจะดูหรูเกินไปสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะอันนี้คือต่างคนต่างใจต่างความคิดนะคะถ้าเกิดว่าคุณแต่งตัวสตันอยู่แล้วนะคุณหนูหรูๆเก๋ๆอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะเหมาะแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเซอร์มากในชีวิตจริงนะคะเสื้อยืดกางเกงยีนนะคะไม่ชอบแต่งตัวอะไรเว่อร์ๆเท่าไหร่นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่สามารถใส่ของแพงๆพวกนี้นะคะไปทำงานได้เลยนะคะเนื่องจากว่าเวลาทำงานเนี่ยบางทีเราตรวจเด็กตัวเล็กๆเนี่ยค่ะบางทีเด็กเขาฉี่ใส่เราหรือว่าบางทีอ้วกใส่กันมีครั้งหนึ่งมีเด็กอ้วกใส่ <laughs> แล้วก็มันแล้วก็มีอาจจะมีเลือด splash ออกมาอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างนะก็เลย ในชีวิตจริงเวลาทำงานจริงก็ไม่ใส่ของแพงๆค่ะ ใส่เสื้อสีดำธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ให้ดูนะ คือความจริงมันก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่มันก็โอเคนะ คือตัวนี้คือใครก็บอกว่ามันใส่ casual ก็ได้นะคะ เนี่ยมันก็โอเคนะคะ คือเขาก็ใส่แบบว่า casual เขาก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่า ไม่รู้สิ มันเหมือนกับ มานั่งคิดนะวันนี้นะ ตัวเจ็ดพันกับเสื้อแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้สิ มันมีหลายแบรนด์อื่นๆที่ถูกกว่านี้เยอะนะคะ แล้วก็ให้ประโยชน์ในการใช้สอยได้เท่ากันนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไหนๆก็ใส่เสื้อแพงๆนะใส่ต่อคุยต่อนะคะสำหรับเสื้อชาแนลเนี่ยเรียนรู้อย่างหนึ่งเลยนะว่าเอ้ยคนอื่นเขาเชียร์เชียร์กันว่าเอ้ยมันต้องมีนะเธออะไรเงี้ยโดยเฉพาะในแวดวงของคนชอบแบรนด์เนมเนี่ยนะเรียนรู้อย่างหนึ่งเลยว่าอย่าไปซื้อตามคนอื่นนะคะ อย่าไปซื้อตามสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีนะคะ เพราะไอ้สิ่งที่มันต้องมีน่ะมันอาจจะไม่ใช่ตัวเรานะคะมันอาจจะไม่เหมาะกับตัวเรานะคะ ก็เหมือนที่เล่าให้ฟังนะหลาย ๆ อย่างในของทุกชิ้นที่ผ่านมา โดยเฉพาะรองเท้าส้นสูงนะคะ เสื้อชาแนลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้พูดจริงก็คือมันไม่น่าเกลียดแต่รู้สึกแค่ว่ามันแพงเกินไปนะคะ ในการใช้ของตัวเองนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะนี่บอกทุกคลิปนะแล้วก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าบางคนก็เห็นเขาซื้อเสื้อพวก ready to wear ของแบรนด์อื่นๆเนี่ยได้ตลอดนะคะทุก season นะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนรวยขนาดนั้นที่จะสามารถซื้อของมาแพงอย่างนี้นะคะ ได้ตลอดนะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาที่ตัวเองอยู่ในแวดวงแบรนด์เนมเนี่ยนะคะ ซื้ออะไรมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันผิดหวังเสียใจนะคะ รู้สึกเสียดายเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้คุณๆนะคะ หลายคนที่สนใจใน Luxury Brand พวกนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ได้ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วก็อยู่บ้านต้านโควิดกันสู้ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ